ครับ
ฟ้องใครอะไรยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
หมิ่นใครคะ
เอ่อน่าจะน่าจะเร็วๆนี้แหละน่าจะรู้แต่ว่าก็ยังยังไม่ขอระบุว่าเป็นใคร แต่ว่าก็เป็นเป็นบุคคลที่ที่แบบว่าไลฟ์สดให้เราทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นคนที่เราเคยให้อภัยมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
<laughs> เป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละ
เออ
มันมีมันมีไม่กี่คนที่มาไลฟ์สดอ่าพูดจาใส่ร้ายป้ายสีเราอะไรเงี้ยครับ มันก็ชัดเจนอยู่
ครั้งนี้ทำไม
เพราะว่าตอนแรกตอนแรกเขานึกว่าเป็นภรรยอดีตภรรยา
อ่า <laughs> จริงๆแล้วผมก็ผมก็ไม่ค่อยฟ้อง ผมไม่เคยฟ้องแฟนคลับ ไม่เคยฟ้องอ่าหรือไม่แฟนคลับที่เป็นคนทั่วไปในสื่อออนไลน์ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะครับ นอกจาก
อ่า
นอกจากจะเป็นคนบุคคลสาธารณะที่มีแบบว่าชื่อเสียงหรือแบบว่าเป็นอินฟูที่ที่พูดแล้วทำให้คนเชื่อตามนั้นอ่ะอันนั้นผมจะฟ้องครับเพิ่งเพิ่งเคยฟ้องคนครั้งแรกครับ
อันนี้ใช่เหตุการณ์ที่โรงแรมหรือ
ตอนนี้ที่เราตัดสินใจที่เราที่เรายังไม่กล้าบอกว่าเป็นใครเพราะอะไรคะ
อ๋อก็มันมันมัน
เพราะเดี๋ยวคนสับสนคนงงว่าเอ๊ะตกลงฟ้องใคร
ใช่ครับเดี๋ยว จริงๆแล้วก็ เอฟ ซี น่าจะรู้พอสมควรอยู่แต่ผมไม่อยากบอกว่าใครเพราะว่าก็ลดลดความขัดแย้งเนาะซึ่งความขัดแย้งมันก็เกิดมาตลอดปีหนึ่งแล้ว ซึ่งตลอดตลอดเวลาอย่างอย่างตอนนี้ก็ยังไม่หายก็เลยก็เลยไม่อยากพูดอะครับว่าเป็นใครแต่ เอฟ ซี น่าจะรู้อยู่ครับไม่มีเพราะว่าคลิปมันก็เยอะอยู่อะครับ
ตอนนี้ก็คือ
เหตุการณ์ที่โรงแรมหรือเปล่าบิ๊ก
เออมัน
สามอาทิตย์ที่แล้ว
โรงแรม
ที่เราไปนอนนอนเมาแล้วเราแบบโดนโดนถ่ายกล้องวงจรปิดอะ
โรงแรม เออ
เออ
ใช่ไหมอันนั้นด้วยไหม
เรื่องนั้นไหมหรือว่าคนละ
นอนเมา
เรื่องนั้นไหมหรือมันมีเรื่องอื่น
เรื่อง
มันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า
อ๋อ ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ครับ
เออ
อ๋อ
เรื่องนี้มันนานแล้วครับผมเป็นเป็นการเป็นการพูดจาที่เป็นการไลฟ์สดพูดที่พูดเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงครับว่าว่าว่าเราไปทำพฤติกรรมที่ไม่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยอะไร
แต่น่าจะเป็นคนดักคนเก่า คนเดิมที่เคยมีปัญหากัน
น่าน่าน่าใช่นะฮะ
อ่า
จุดที่ทำให้ปิ๊กรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราต้องฟ้องแล้วแหละ
ต้องฟ้องเพราะอะไร
เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ก็เสียหายค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งแหละครับผมผมเปิดทั้งผับทำทั้งคาเฟ่ทำทั้งค่ายเพลง ซึ่งผมก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลพนักงานที่ต้องดูแลเยอะ แล้วก็ความเชื่อถือของเรามันก็ลดลง งานพรีเซนเตอร์เรามันก็กระทบกับแบรนด์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่โอเคเลย เราทนไม่ได้เราเอาเรื่องแน่นอนคือเขาพาดพิงเรื่องอะไรอะคะ
โอ้เรื่องเยอะอยู่นะครับ เรื่องเรื่องเพศสภาพของเราด้วย เรื่อง
อ๋อ
การที่เราจะไปมีการที่เราจะไปที่ไหนหรือไปกับใครเมื่อที่ผ่านมาถึงถึงแม้จะเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดเรื่องเราของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เรียกว่าทำให้เราเสียเสียหายเสียเสียชื่อเสียงเนาะ
เสียมากๆครับ
มีคุยกันหลังบ้านหรือเจรจากันหลังบ้านด้วยไหมครับ
อันนี้อันนี้เราฟ้อง
ไม่ไม่คุยครับ คุยไม่ได้
ไม่คุยเลย
อันนี้เราฟ้องอะไรบ้างฟ้องแพ่งด้วยไหมเรียกร้องค่าเสียหายด้วยฟ้องอาญาด้วยหรือฟ้อง
ครบชุดครับฟ้องครบชุด
ครบชุดก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ห้าล้านครับ
โอ้
แล้วก็จะยอมความไหมคะ
ห้าล้าน
ฮะ
จะยอมไหมคะ
ไม่ครับเอาเอาให้ถึงที่สุดครับ
โอเค
ที่หัวเราะ
ไก่เกลี่ยก็ก็ก็ลองดูว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่หัวเราะยาวๆนี่คืออะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อดูหนังตลกก็เลยหัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะแบบมีนัยยะอะไรกับใครใช่ไหม
อันนี้คนก็สามารถคิดไปได้หมดเนาะแต่จริงๆแล้วผมต้องหัวเราะในแบบว่าเราอารมณ์ดีเราดูคลิป
อ่า
เออ
ติ๊กตรงติ๊กตอกมาเราก็อยากหัวเราะอะไรเงี้ยนะ
แล้วพวกพี่ต้องตีความไหม
ตีไปเลย พวกคุณตีอยู่แล้วนี่
บิ๊กถามถามอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราไปหาลูกหน้าบ้านแล้วภรรยาโพสต์เกี่ยว
นี่ที่
อดีตภรรยา
กับกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดอ๋อจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าใครโพสต์เนาะซึ่งกล้องวงจรอะไรอะไรเหล่านั้นอ่ะคือถ้าเกิดเรา
กล้องวงจรปิดเออ
เราจะเห็นได้นอกจากคนเป็นเจ้าของกล้องเอาออกมาเท่านั้น
อืม
มันก็ต้องเป็นเจ้าของกล้อง แต่ผมไม่สามารถบอกว่าใครเป็นคนออกมา
ค่ะ อ่า
แต่ผมก็ได้โพสต์ไปว่าไม่พอใจว่าทำไมถึงได้เอาภาพวงจรปิดที่เป็นเราและรถรถของเรา แล้วก็ทีมงานของเราเอาไปลงโซเชียล ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ตามตามตามจริงเนาะ แต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรแต่ว่าเพียงแค่บอกว่าอย่าทำอีกครับเพราะ
เราคิดว่าเขาทำเพราะอะไรอะคะเจตนา
อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆครับ เพราะว่าผมก็งงเหมือนกันว่าเราก็ไปรับไปส่งลูกตามปกติ แต่ว่าทีนี้ภาพวงจรบอกว่า เนี่ย เราไปอุ้มลูกรับลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ออกไม่หมดอ่ะสิ
อ่า
อ่า
ตอนสุดท้ายทำไมไม่ออกมาด้วยล่ะ
อ่า
อะไรเงี้ย มันมันออกมาแค่ตอนนั้น แต่ตอนที่ผมอยากให้เห็นก็ไม่เห็นเอามาโชว์เลย
ตอนที่เขาไม่ออกมาคือตอนไหนคะ
ตอนที่ลูกไม่อยากกลับบ้านวิ่งกลับมากอดพ่ออะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังเจอลูกยากขึ้นไหมคะ หรือว่ามีเงื่อนไขอะไรที่ในการไปเจอลูกแต่ละครั้งมันยากขึ้นกว่าเดิมไหม
มันไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจาก
คนกลาง
อืม คนกะ คือผมติดต่อใครไม่ได้นะอย่างที่แบบ
มันซับซ้อนแค่ไหน
ซับซ้อนก็ติดต่อใครไม่ได้
สำหรับเราอะ
แล้วครั้งละ
เวลาเวลาไปรับลูกต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทั้งทที่เขาก็ on social ทั้งนั้น
ใช่
เขาบล็อกเบอร์เราเหรอคะ
ใช่ครับ ป้าเขาก็บล็อกบล็อกบล็อกช่องทางติดต่อของเรา แล้วก็สั่งว่า ติดต่อผ่านแม่บ้านเลยหรือพี่เลี้ยงเลยอะไรอย่างงี้โอเค
คือคือเรารู้สึกว่ามันเป็นการกีดกันเนาะ
เรา
เราไม่อยากพูดคำว่ากีดกันเพราะว่าก็ให้ให้ให้
รู้สึก
เอฟ ซี คิดเอาเอง แต่จริงๆเราเราไม่อยากไม่อยากบอกว่ากีดกันมากให้ เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดปุ๊บก็หาว่าเราพูดเยอะไม่หยุดสักทีอ่ะวันอย่างวันเนี้ยพูดอีกทำไม
อ่า
ต้องพูดนะครับ เพราะว่าทุกคนถาม
อ่า
นะฮะไม่ใช่วิ่งมาพูดเอง
เออเออ
ที่เขาบล็อกเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราประกาศขายบ้านไหมคะ
บ้านรถ
บ้านเราอ่ะ จะบล็อกเราเพราะเราขายบ้านเตียงก็ไม่ถูกเนาะจริงๆแล้วถ้าเกิดผมไป ไปขายบ้านเขาอ่ะ โอเค ถูกต้องแต่ว่าอันนี้บ้านตัวเองแล้วยังมาโดนด่าอีกก็งงอยู่ครับ
แล้วรถล่ะลูก
ตอนนี้เออ
รถคันไหนฮะ
รถที่ที่โพสต์ขาย
รถ รถตู้อะ
ขายเออขายอะไรบ้างตอนเนี้ยขายบ้านขายรถ
ขายรถ
มันไม่มีเงินกินข้าวอะครับ
เออ
มันหิวข้าว
แล้วก็ขายที่ดิน
ขายที่ดิน
ที่เชียงใหม่ที่ไหนนะ
เพราะว่าโดนลบพรีเซนเตอร์ใช่ไหมก็เลยแบบว่าต้องขายทุกอย่างเลย
ใช่ไงพี่
เออ
ผมโดนรถพรีเซนเตอร์ไม่มีใครจ้างงาน ผมผมก็ต้องขายรถขายบ้านกินสิ
เขาบอกว่าเราเอาไปทุบกับบาร์โฮส
เออ
<laughs>
ใช่
ธุรกิจ
ไอ
เออ
อะไรนะ
ไปทุ่งกับบาร์โฮสจริงหรือเปล่า
สรุปไงขายบ้านขายบ้านขายรถขาย
ขายรถ
ธุรกิจไง
ที่ดิน
อ๋อเราเราเปิดบาร์โฮส
ไปคู่กับบาร์โฮส
เออ
จริง ๆ แล้วเราก็กำลังขยับขยายสาขาอยู่ เพราะว่าสาขาของเรามันมันคนมันแน่นทุกวัน
อ่า
ก็อาจจะมีส่วนนะครับ
หมายถึงที่ส่วนที่ขายสมบัติ
ใช่เราจะเอาเงินไปทุ่มผู้ชายอีก
แต่กับภาพที่เราเหมือนชอบทำเหมือนเลียนแบบกันอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้เจตนาคือเราตั้งใจหรือยังไงครับเพราะต่างฝ่ายต่าง
เลียนแบบกับกับคนอื่นอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่กับคนที่
มันเธอถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ๆแล้วจริง อ๋อจริง ๆ แล้วคนก็พยายามจะจับจ้องอยู่แล้ว
เออ
ความบังเอิญมันมีอยู่แล้ว ชีวิตผมแค่งานผมก็เหนื่อยมากๆแล้ว ถ้าจะไปโฟกัสก๊อปปี้คนอื่นโอ้ยไม่ไม่มีทางครับ
เธอแปรงฟันฉันก็แปรงฟันเธอไปเที่ยวฉันก็ไปเที่ยว
ทุกคนก็ต้องแปรงฟันอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ปะ
เออ
อื
ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเพื่อแบบ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไฟกับใครใช่ไหม
ไม่ครับทุกวันนี้ไม่มีศัตรูกับใครครับรักทุกคน
อ่า
ไม่มีศัตรูแต่เขามีข่าวดีนะครับเรายินดีกับเขาไหม
ใครใครใครดีเราก็ดีด้วยจริงๆแล้วเราอยากให้โลกนี้มีความสุขทุกๆคน
เออ
โลกแห่งความสีชมพู
เออ
แม้ตัวเราเองเราก็อยากอยากสีชมพูเนาะแต่ว่าเราอาภัพรักเราก็เลยต้องอยู่แบบนี้
ก็คือยินดี แทนคำยินดีกับงานแต่งเขา
ครับอะไรนะฮะ
ได้แสดงความยินดีกับ
เออ
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวเลยครับ
ก็คือไม่รู้ไม่รู้หรือว่ารู้แต่ไม่
ก็เห็นเห็นอยู่เห็นเห็นอยู่ครับเห็นเห็นอยู่
อ่าเห็นอยู่
เขาไม่แต่ไปเที่ยว
ใช่ไปช่วงนี้ทำงานเยอะเที่ยวเยอะ
เออ
เห็นข่าวก็กดไลค์ให้ให้ทุกๆคน
เออเออ
อ่า
ถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะนะครับ
เออ
เราก็
แต่ทางผู้ชายคนใหม่ของอดีตภรรยาค่ะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้จะมาแทนที่พ่อใคร
อ๋อก็ดีแล้วครับจริงๆจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องลูกผมเนาะคือลูกผมอยู่กับใครผมก็อยากให้ ให้คนที่ดูแลลูกผมอะมีความสุขมากที่สุด
เออ
เพราะถ้าเกิดลูกเราอยู่กับคนคนไหนแล้วเขามีความทุกข์หรือเอ่อกินไม่อิ่มนอนไม่หลับลูกเราก็ต้องรับผลกระทบตรงนั้นเนาะจริงๆแล้วก็ดีแล้วครับ
จริงๆเรากลัว
แต่จริง
บรรยาก
เรื่องนี้ในอนาคตไหมเกี่ยวกับ
ๆแอบเป็นห่วงไหม
ที่มันจะส่งผลกับลูกอะค่ะพอบรรยากาศคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบเนี้ย
จริง อ๋อ จริงๆแล้วผมก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่แม่เลยนะครับผมก็ยังอยู่ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วลูกผมก็ต้องหัดเรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งเหมือนผมให้ได้นะครับ
อ่าเราอยากจะบอก
เราเชื่อมั่นในตัวลูกเราว่าแข็งแรงเนาะ
เราเชื่อมั่นว่าลูกเรามันก็เหมือนเราแน่นอน อาจจะเก่งกว่าเราก็ได้
แต่ถ้า
ลูกนี่แหละอาจจะมาปราบเราเองในอนาคตนะครับ
เอ อแต่ถ้าอนาคตเขามีปัญหาหรืออะไรอยากปรึกษาเรายินดี
เราอยาก
ยินดีครับ
เราอยากเราอยากสื่อสารอะไรกับเขาไว้ตอนนี้ไหมเผื่ออนาคตกับลูก
สื่อสารหาใครครับหาใครครับอ๋อหาลูก
ใช่
ก็บอกลูกไว้ว่า
ถ้าเกิดเขาได้ย้อนกลับมาดู
ถ้าลูกอยากรู้อะไรลูกก็มาเปิดดูย้อนหลัง YouTube TikTok เลย
กลัวเขาจะเห็นอย่างอื่นนะสิ
แต่ว่าตอนนี้เราใจร่มแล้วใช่ไหมเพราะว่าได้ทำเรื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ใจร่มแล้วครับ
เออจะมีนัดเจอกันเมื่อไหร่ยังไงครับ
เจอใครครับ
ที่ที่เราฟ้องอ่ะเขามีนัดไกล่เกลี่ยหรืออะไร
อ๋อต้องต้องต้องรอศาลท่านท่านแจ้งมาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวันใช่ปะ
ยังครับ
อันนี้ห้าล้านนี่คือเรากะว่าได้แน่นอนใช่ไหม
<laughs> ผมผมก็ชัวร์ถ้าผมไม่ชัวร์ผมก็ไม่ทำครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเขาไกล่เกลี่ยหรืออะไรเงี้ยยอมความได้ไหม
ลดราคาได้ครับลดราคาได้ครับ
อ๋อโอเค <laughs>
อ่าลดได้ให้เท่าไหร่อ่ะ
มาเดี๋ยวอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่อารมณ์มันนั้นด้วย
อ๋อนี่รวมมานั้นด้วย
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ครับเอาไปเก็บไว้ให้ลูกครับ
อ๋อ
เพราะว่าลูกต้องเรียนหนังสืออีก
อ๋อ อ่าอ่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ